สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่ทุ่งนากันเหมือนเดิมนะครับ จะพามาดูบรรยากาศทุ่งนานะครับ อัปเดตบรรยากาศทุ่งนานะครับ ในตอนนี้นะครับผมนี่ อันนี้เป็นมันนาที่ปลูกเป็นมันนานะทุกคน นี่ครับนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดู เอ่อโพนดินนะฮะที่เคยทำคลิปลงไว้นะครับผม ว่าตอนนี้เนี่ยยังเหลืออะไรอยู่นะครับผม นี่ครับทุกคน ตอนนี้ยังอยู่เป็นพริกเจ้าเดิมนะครับ แล้วก็ปลูกเป็นข้าวโพดนะครับผม เพิ่มมา ฟักทองตอนนี้เอาออกแล้วนะครับ โอ้โห แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วทุกคน แต่ว่าพริกดกจริงๆนะครับ เนี่ย ดกจริงๆครับผม นี่ พริกดกจริงครับผม มันย้อนแสงนะทุกคน อาจจะไม่ค่อยได้ มันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับผม พาชมพริกใกล้ๆนะครับ นี่ สวยงามครับผมทุกคน อันนี้นะครับก็เป็นข้าวโพดนะทุกคนกำลังจะเป็นฝักนะฮะ อันนี้เทียบกับมือผมนะ อันนี้คือผมก็ พาทุกคนนะครับ เดิน ผ่า ป่ามันมาเลยนะครับ อันนี้เป็นมันนาสวยงามนะครับ ใบสวย โอ้โห ก็ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดู นาข้าวนะทุกคน เนี่ยก็ถึงแล้วข้างหน้านี่เองนะครับ พาไปดูนาข้าว ข้าวสวยมากนะครับ ปีนี้ข้าวสวยจริง นี่ฮะ นี่ครับผมทุกคน อันนี้เป็นข้าวไร่นะทุกคน นี่ข้าวไร่นะครับ สวยงามจริงครับอันนี้ นี่ครับ ดูเม็ดนะครับ นี่ครับทุกคน อันนี้บริเวณกระท่อมนะครับ กระท่อมทำใจ นี่ครับสวย เหลืองสวยเลยครับเนี่ย สวยจริงครับผม ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดนั่นเลยนะครับ เป็นข้าวหมดเลยนะครับ ทุกคน ก็ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงมีเท่านี้นะครับผม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ